โรงเรียนบ้านพุขาม ตำบลพุขาม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม นำโดยนายสิทธิพงษ์พรามจร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุขาม โรงเรียนบ้านพุขามมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านพุขาม ได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณในการดำเนินงานโครงการห้องสมุดเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน และโครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านพุขามได้จัดทำแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตลอดจนเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่เนื่องจากมีงบประมาณไม่เพียงพอในการจัดหาหนังสือ จึงได้เสนอโครงการห้องสมุด เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการจัดหาหนังสือเพื่อปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดโรงเรียนบ้านพุขาม ให้มีหนังสือที่หลากหลาย ดึงดูดความสนใจในการใช้บริการห้องสมุดของนักเรียน โรงเรียนบ้านพุขาม ได้ดำเนินการจัดหาหนังสือที่หลากหลาย เพื่อให้บริการแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน จากผลการดำเนินการดังกล่าว พบว่า นักเรียนให้ความสนใจในการใช้บริการห้องสมุดมากขึ้น คุณครูผู้ดูแลห้องสมุดได้ใช้หนังสือดังกล่าว เป็นสื่อในการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านได้อย่างหลากหลาย คณะครูได้ใช้หนังสือเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน เพื่อช่วยเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ในปัจจุบัน เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก เพื่อพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี ความสามารถในการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบของนักเรียน โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ แต่เนื่องจากมีงบประมาณไม่เพียงพอ จึงได้นำเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาสื่อการจัดการเรียนการสอนเทคโนโลยี ผลจากการดำเนินโครงการพบว่า คณะครูโรงเรียนบ้านพุขาม ได้ใช้สื่อดังกล่าวในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งช่วยดึงดูดความสนใจในการเรียนของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้เทคโนโลยี และช่วยส่งเสริมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ช่วยสนับสนุนเงินงบประมาณในการดำเนินงานโครงการห้องสมุดเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน และโครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบของโรงเรียนบ้านพุขาม ทำให้การดำเนินงานโครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ